วิธีค่อยๆทำคือว่าอันดับแรก นิวรณ์5ประการจะเชื่ออะไรบ้างก็ตามเราจะไม่นึกถึงมันเลย อันดับแรกเราจะนึกถึงเฉพาะลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้
ในพื้นที่
ถ้าจิตขณะใดที่จิตรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก จิตไม่นึกถึงเรื่องอื่นเวลานั้นถือว่าจิตเป็นสมาธิ
ก็โปรด
ถ้าจะภาวนาด้วยก็ภาวนาตามความพอใจ เพราะกรรมฐานในพุทธศาสนากองใหญ่จริงๆมี40กอง40กองนี้บทภาวนาบทใหญ่ก็มี40อย่าง แล้วยังมีบทภาวนาแยกอีกตั้งมากมายไม่จำกัด ฉะนั้นคำภาวนาจะว่ายังไงก็ตาม ถ้าเรารู้ลมหายใจเข้าด้วยรู้ลมหายใจออกด้วย รู้คำภาวนาด้วยถือว่าเวลานั้นจิตเป็นสมาธิ แต่ว่าบังเอิญมันรู้ลมเข้าลมออกแล้วภาวนาด้วยไม่นานมีเกิดมีลมฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสิ่งที่ได้แล้วมันก็แล้วกันไป ถ้าจิตมีลมฟุ้งซ่านเกิดขึ้นข่มไม่อยู่จริงๆต้องพัก อย่าฝืน พักเสียชั่วคราวไปดูโทรทัศน์บ้างฟังวิทยุบ้างคุยกันบ้างแล้วนอนหลับไปเลยก็ได้ ถือว่าสิ่งที่เราได้แล้วไปมาได้แล้ว ตอนนี้วิธีที่จะฝึกให้จิตทรงตัวนานๆคำว่านานๆนี่มันต้องใช้เวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราสามารถบังคับลมหายใจเขาออกให้ทรงตัวได้จิตก็เป็นฌานสมาบัติได้ง่าย วิธีปฏิบัติของท่านจริงก็คือนับลมหายใจเขาออกหายใจเข้าหายใจออกนับเป็นหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกนับเป็นสอง แล้วเราก็นับไปถึง10อย่างนี้ อันดับแรกเราจะนั่งก็ได้เราจะนอนก็ได้นั่งเอนกายนั่งเก้าอี้ก็ได้ถ้าอยู่ที่บ้านนะทำตามนั่งตามชอบใจ กำหนดจิตนึกจิตใจนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะก่อน หลังจากนั้นก็จิตกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกถ้าจะภาวนาด้วยก็ได้ นับตั้งใจว่านับ1 ถึง 10ถ้ายังไม่ถึง10จิตมันเกิดฟุ้งซ่านขึ้นมาก่อน เราจะเริ่มต้นใหม่นับ1 ถึง 10ให้ได้ ถ้าทำอย่างนี้ไม่กี่วันคำว่า1 ถึง 10ก็เป็นของง่าย ในเมื่อ1 ถึง 10จิตจะสบายอยู่ก็นับเลยไปได้ ถ้าฝึกอย่างนี้จริงๆทั้ง3 เดือน ตั้งแต่1 ถึง 300นี่ของง่ายๆไม่เคลื่อนแน่ อย่างนี้ถือว่าจิตทรงฌานนี่เป็นวิธีฝึกอันดับแรกนะและก็มีความสำคัญมาก เพราะว่ากรรมฐานทุกกองที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะทำจะทรงจิตเป็นสมาธิต้องอาศัยลมหายใจเขาออกเป็นพื้นฐาน ถ้าขาดลมหายใจเขาออกไม่มีกรรมฐานกองไหนตั้งฌานได้ นี่ก็ว่าถือว่าถึงวิธีฝึก แต่ว่าการฝึกใหม่ๆถ้าตั้งเวลาว่าต้องใช้เวลาเท่านั้นเท่านี้ถ้าจิตฟุ้งซ่านยังไม่ยอมเลิกอย่างนี้ยังไม่ควรทำถ้าจิตฟุ้งซ่านจริงๆต้องเลิก ถ้าไม่เลิกจะมีอาการกลุ้ม กลุ้มแล้วไม่ช้าจะเป็นโรคซึมเศร้า เมื่อเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ต้องไปพักบ้านใหญ่คือปักของสารถีธัญญา ไปมา ถ้าไม่ไปก็เลิกซะ เลิกซะชั่วคราวมันทำได้เท่าไรก็เท่านั้น ตามวิธีที่เขาปฏิบัติกันจริงๆก็ตามแบบนี้ ก่อนถึงเวลานอน เวลานั่งทำไงก็ช่างแต่เอาเวลานอนนอนเวลานี้มันว่างแล้ว พอนอนปุ๊บจับลมหายใจเข้าออก ก็ภาวนาด้วย ถ้าเวลานอนนี่ก็เราก็จงอย่าคิดว่าเราต้องภาวนายาวหรือสั้นนานหรือไม่นาน10หรือไม่10ไม่มีความสำคัญ จับลมหายใจเขาออกภาวนาตามมันหลับเมื่อไรปล่อยอย่าฝืน เพราะว่าถ้าจิตมีจิตมีความสงบไม่ถึงฌานมันจะไม่หลับ ขณะใดที่ภาวนาอยู่ถ้าจิตถึงฌานมันจะตัดหลับทันที ในการหลับอย่างนี้ก็ถือว่าหลับทรงฌาน เราหลับกี่ชั่วโมงก็ตามจะถือว่าทรงฌานเท่านั้นชั่วโมง ถ้าตายเวลาที่ท่านหลับ อย่างเร็วที่สุดก็ไปเกิดเป็นพรหม ดีไหมเท่าแก่พรหมดีไหม พรหมมีหลายชั้นนะ พรหมเช็ดเท้าพรหมรองเท้า แต่ว่าที่เกิดได้เกิดเป็นพระพรหมนะ ไอ้อย่างเลวที่สุดก็เกิดเป็นพรหมเพราะจิตอยู่ที่ฌาน ตอนนี้ให้สังเกตเวลาตื่น ฌานนะมีฌาน1 2 3นี่มี3ชั้นคือชั้นหยาบชั้นกลางชั้นละเอียด ถ้าฌาน4ก็มี2ชั้นหยาบกับละเอียด นี่ถ้าเวลาตื่นถ้าตื่นแล้วเต็มที่ต้องบังคับให้ภาวนาและจับลมหายใจเข้าออก อย่างนี้ถือว่าก่อนที่ท่านจะหลับขณะหลับเข้าถึงฌานหยาบ ถ้าขณะที่ตื่นขึ้นมาพอตื่นเต็มที่ปั๊บมันภาวนาเองเราไม่ต้องบังคับ อย่างนี้เวลาหลับเข้าถึงฌานอย่างกลาง ถ้าครึ่งหลับครึ่งตื่นภาวนาขึ้นมาเลยอย่างนี้เข้าถึงฌานละเอียด นี่เป็นวิธีปฏิบัติแบบง่ายๆนะก็ตรงดีและได้ผลดี นี่มาว่ากันถึงสมาธิตอนนี้ก็พอสมควรแล้วแค่นี้ก็ถึงพรหมแล้วไม่เป็นทั้งไหนไม่ต้องมากนะ ถ้าถามว่าคำภาวนาว่ายังไง ก็ตอบว่าว่าตามชอบใจ แต่ว่าถ้าบอกอาตมาเองฝึกชาวบ้านเขา อย่างโน้นบ้างอย่างนี้บ้างแต่ตัวเองภาวนาหลายอย่าง แล้วแต่อารมณ์ ขณะที่นอนลงไปปั๊บเราตั้งใจจะจับลมหายใจเขาออกจิตมันอยากภาวนาบทไหนภาวนาบทนั้นไปเลย ไม่ต้องฝืนใช่ไหม มันดีทุกบทเท่ากันเนี่ย อันนี้ก็มานี่ว่ากันถึงฌานโลกีก็จบกันแค่พรหม จบแค่นี้ไม่ต้องมาก คือใครจะไปไหน ไปพระพรหมหรือพรหมเช็ดเท้า นี่ต่อไปก็เราหวังจะไปนิพพาน การหวังจะไปนิพพานนี่ต้องรู้จัก นิพพาน นิพพานก็มีพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ อันนี้เขาว่าตามแบบนะ แต่ว่าวิธีฝึกจริงๆไม่ต้อง เอาตามแบบกัน <coughs> ถ้ามีเวลาจะพูดถึงวิธีฝึกจริงๆให้ฟัง ว่าตามแบบต่อไปเมื่อจิตเริ่มเป็นสมาธิพอสมควร สามารถภาวนายันหลับได้ถือว่าเรามีโอกาส ที่จะเป็นพระโสดาบันได้แล้ว ไม่ยากใช่ไหม เพราะว่ากำลังของพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีมีกำลังสมาธิไม่สูง ใช้สมาธิแค่ปฐมฌานพอ คำว่าปฐมฌานแปลว่าฌานเบื้องต้นฌานที่หนึ่ง นั่นก็หมายความว่าขณะที่เราฝึกสมาธิเราทำอยู่ มีเสียงคนพูดเสียงคนร้องเพลง เกิดขึ้นที่ไหนก็ตามเราไม่รำคาญในเสียงนั้นเวลานั้นชื่อว่าจิตเป็นสมาธิในปฐมฌาน แต่ว่าจะเป็นอย่างนั้นตลอดหรือไม่ก็ช่างแต่เราต้องการพระโสดาบัน ในเมื่อต้องการพระโสดาบันก็ปฏิบัติให้ตรงจุดให้ปฏิบัติเพ่นพ่านไปนะมันเสียเวลาเปล่า ทำให้มันตรงนี่มันเร็ว พระโสดาบันก็มีการตัดโยกตัดสัญญาสามพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ดีตัดสัญญาสามเหมือนกัน คือหนึ่งสกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉาสามศิลปตปรามาส สำหรับสกายทิฏฐิของพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีต้องฟังพระพุทธเจ้าท่านพูด นักอ่านหนังสือนำมาอธิบายเฉยไป พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกบอกว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี มีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ จำข้อนี้ไว้ คำว่ามีปัญญาเล็กน้อยคือข้อสกายทิฏฐิคำว่าสกายทิฏฐิแปลว่าเรามีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา นี่เป็นสกายทิฏฐิ ต้องตัดสกายทิฏฐิ ถ้าเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ถ้าขืนตัดแบบนี้นี่เป็นอารมณ์อรหันต์ไม่สำเร็จ จะต้องตัดแบบพระโสดาและสกิทาคา พระโสดาสกิทาคาถ้าบอกมีปัญญาเล็กน้อยมีความรู้สึกสั้นๆว่าชีวิตนี่มันต้องตาย เราอาจจะตายเมื่อหนุ่มเมื่อสาวก็ได้ตายเมื่อวัยกลางคนก็ได้ตายเมื่อความเป็นคนแก่ก็ได้มันต้องตายกันแน่ ถึงยังไงก็ดีเราก็ต้องตายมันก็นึกบ้างเผลอบ้างเป็นของธรรมดา ทีนี้ต่อมาวิจิกิจฉา ตัดความสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ คือใช้ปัญญาพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าดีแบบไหนควรเคารพไหม พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีไหม พระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามคำพระธรรมคำสั่งสอนพระเจ้าดีไหม ให้เรามีความมั่นใจในความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่สงสัยในท่าน อย่างนี้เชื่อตัดสัญญาข้อที่สองได้ ต่อมาก็ตัดสัญญาข้อที่สามคือศีลปตปรามาส พยายามรักษาศีลให้เคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันมีสามขั้น ขั้น สัตตคตุง ขั้นโกลังโกละขั้นเอกวิชี ขั้นสัตตคตุงนี่หยาบมากยังเป็นพระโสดาบันเบื้องต้น แต่ก็ไม่ลงอบายภูมิแล้ว การถึงไม่จะเป็นพระโสดาบันเบื้องต้นก็ตามอบายภูมิไม่ลงไม่เกิดเป็นสัตว์นรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นสัตว์ที่ฉาน บาปเก่าทั้งหมดไม่มีโอกาสให้ผล สำหรับพระโสดาบันขั้นสตากตรงนี้ปฏิบัติศีลห้าได้ครบ ครบแน่นะ ตอนนี้มาพระโสดาบันขั้นโกลังโกละแต่ว่าโสดาบันขั้นสัตตกตรงนี้ตามแบบ ท่านบอกว่าถ้าไม่พบพระพุทธเจ้า หรือไม่พบพระอรหันต์เทศสอนต่อ จะต้องเกิดเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างสลับกันไปสลับมาอย่างละ7 ชาติเป็นอรหันต์ แต่ว่าถ้าอย่างสมัยนี้ไม่ถึง7 ชาติแล้วขึ้นไปเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าก็เป็นอรหันต์พระศรีอานตรัส ตอนนี้มาขั้นสัตโกลังโกละโกลังโกละพระโสดาบันขั้นกลาง นี่นอกจากจะมีศีลห้าบริสุทธิ์แล้วก็มีกรรมบท10ครอบงำด้วยแต่ต้องระมัดระวังในกรรมบท10รักษาศีลห้าครบถ้วนแต่กรรมบท10ยังบกพร่องอยู่บ้าง คือว่ารักษาได้จริงกรรมบท10แต่ต้องมีการระวัง ศีลห้าไม่ต้องระวัง เพราะว่าทรงตัวแน่อย่างนี้เป็นโกลังโกละ ถ้าโกลังโกละก็หมายถึงว่าเกิดเป็นเทวดา3 ชาติเป็นเทวมนุษย์3 ชาติเป็นพระอรหันต์นี่หมายถึงว่าไม่พบพระพุทธเจ้านะ ถ้าขั้นเอกวิชี จะทรงกำหนด10กับศีลห้าครบถ้วนแน่นอนไม่ต้องระวังทั้งสองฝ่าย ทั้งสองอย่างไม่ต้องระวังมันไม่ละเมิดแน่ โดยเจตนาละเมิดศีลห้าก็ดีเจตนาละเมิดกำหนด10ก็ดีไม่มีอีก อย่างนี้เรียกว่าเอกวิชี ถ้าไม่พบพระพุทธเจ้าเทศในระหว่าง ก็จะเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวเป็นอรหันต์เหมือนกับพระสกิทาคามีสกิทาคามีก็เหมือนกัน จะรวมความว่าการปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าปฏิบัติให้เป็นจะวุ่นวายมากเกินไป ตำราอ่านมากน่ะดีแต่ควรใช้ปัญญาในเรื่องของตำราด้วย ถ้าไม่ใช้ตำราแล้วไปไหนไม่ได้ดีไม่ดีก็ลงอบายภูมิไปตามเดิม อันดับแรกจริงๆวิธีฝึกก็ใช้อานาปานุสติควบ กับพุทธานุสติก็ได้พุทธานุสตินี่ดีมากพระพุทธเจ้าพุทโธนะ ควบอย่าให้ยันนอนหลับ ถ้าภาวนาว่าพุทธไม่ถึงโทหลับนี่ยิ่งดีใหญ่จิตเข้าฌานเร็ว ไม่ใช่ต้องไปตั้งท่าต้องภาวนา10 นาที20 นาทีจะหลับอันนี้ไม่ถูกต้อง ถ้าที่นึกว่าจะภาวนาหลับเลยยิ่งดีใหญ่ จิตเข้าถึงฌานไวขึ้น ดีไหม ชอบใจนะ นี่ของดีจริงๆแล้วต่อไปก็จับอารมณ์โสดาบันพระโสดาบันนั้นต้องจับให้ได้ ถ้าจับไม่ได้จริงๆก็จับพุทธานุสติไว้ก่อน ยังไงไงพุทธานุสติกับอานาปานุสติคือลมหายใจก็ออกกับพุทโธจะไม่ให้เราลงนรก ถ้าเป็นพระโสดาบันได้แล้วต่อไปจะเป็นพระสกิทาคามีก็ไม่ต้องอธิบายเหมือนกัน เป็นแต่เพียงว่าพระสกิทาคามีก็มีกรรมบท10ครบถ้วนแต่จิต บิดจิตเบากว่า <coughs> ความโลภบรรเทาลงความโกรธบรรเทาลงความหลงบรรเทาลง นี่ถ้าจะถามว่าพระโสดาบันยังมีความโลภไหม ยังมีความรักไหมพระโสดาบันกับสกิทาคามี ก็ขอตอบว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามียังมีความรักในระหว่างเพศ อย่างนางวิสาขาเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ปี พออายุ66 ปีก็แต่งงานมีลูก20 คนนี่พวกนี้บารมีไม่เท่า ฝันมีลูกกี่คนนะ แค่นี้เองขาด17นี่พระโสดาบันยังมีความรักในระหว่างเพศแต่อยู่ในขอบเขตของศีลไม่รักนอกดิไม่รักนอกเหนือจากคู่ครอง พระโสดาบันและสกิทาคามีต้องการความร่ำรวยแต่เป็นสัมมาทิฏฐิ ไม่โกงใคร พระโสดาบันและสกิทาคามียังมีความโกรธ แต่โกรธไม่รุนแรงไม่ถึงกับฆ่าใคร พระโสดาบันและสกิทาคามียังมีความหลงเพราะจะมีการแต่งงาน <coughs> การแต่งงานนี้ชี้ชัดให้ว่าให้รู้ว่าเรายังหลงในร่างกาย ต่อไปก็เป็นอนาคามีสำหรับพระสกิทาคามีขออธิบายนิดหนึ่ง พอจิตเข้าถึงขั้นพระสกิทาคามีทุกอย่างมันจะค่อยๆบรรเทา ความรักในระหว่างเพศก็ดี ความอยากรวยก็ดี ความโกรธก็ดีความหลงก็ดีมันจะบรรเทาลงมากบรรเทาทีละหน่อยละหน่อยละหน่อย จนทั้งถึงขั้นตอนปลายของสกิทาคามีจะเข้าอนาคามี ตอนนี้ มีหลายองค์ <coughs> มีพระหลายองค์คิดหลงตัวเองคิดว่าเวลานี้เราเป็นพระอนาคามี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์ทั้งหมดที่มันไม่ปรากฏ ปะทะหน้ากันระหว่างคนที่จะมีความรักและของวัตถุที่มีความรัก วาจาที่จะมีความโกรธวัตถุที่มีความหลงอะไรก็ตามเถอะ อารมณ์มันไม่เกิดสักอย่าง แต่ว่าบางครั้งนานไปสักเดือนบ้างครึ่งเดือนบ้างจะมีอารมณ์เกิดขึ้นมาเวลาสงัดจิตสงัดนิดหน่อย พอเกิดมาแล้วมันก็ตกหายไป <coughs> อย่างนี้ก็ถือว่าสกิทาคามีละเอียดใกล้จะเป็นอนาคามียังไม่เป็นอนาคามี ทีนี้เมื่อเป็นพระสกิทาคามีละเอียดอย่างนี้แล้วการเป็นพระอนาคามีก็ของไม่ยาก ถ้าอยากเข้าพระอนาคามีก็ต้องตัดสังโยชน์อีกสองคือกามฉันทะกับปฏิฆะอันนี้ก็ง่ายแล้ว มันเบาหมดแล้วนะ กามฉันทะเห็นว่าร่างกายเต็มด้วยความสกปรกโสโครกนึกถึงความเป็นจริงของร่างกาย ว่าตั้งแต่ผมถึงเท้าไม่มีส่วนไหนสะอาดเต็มด้วยความสกปรก ภายในของร่างกายมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นของสกปรก คนเราตายที่เน่าของที่เน่าทั้งหมดที่เน่าระหว่างตายไม่ได้มาใหม่เป็นของเก่าในร่างกายเพราะขาดธาตุไฟขาดธาตุน้ำขาดธาตุลม มันเหลือแต่ธาตุน้ำก็ธาตุดินน้ำก็ละลายดินเน่าออกมา ในที่สุดก็มีความรังเกียจในร่างกายเห็นว่าร่างกายสกปรกเกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายในร่างกาย แล้วต่อมาก็ตัดปฏิฆะคืออารมณ์ไม่พอใจด้วยพรหมวิหารสี่ ต้องบวกสกายทิฏฐิเห็นว่าร่างกายสกายทิฏฐิว่าร่างกายเป็นของเน่าน่าเกลียด ร่างกายมีอาการไม่ทรงตัวไม่ควรโกรธ คนที่ทำไม่ดีให้เราไม่ชอบใจนั่นเป็นกฎของกรรม คนทุกคนที่เกิดมาในโลกหวังดีทุกคน ทำทุกอย่างเพื่อความดีแต่ว่าที่มันผิดดีเพราะกฎของกรรมกรรมที่เอาเป็นอกุศลก็ดลใจ เราก็เลยไม่โกรธคนประเภทนั้น เป็นนั้นว่าเมื่อถึงสกิทาพอถึงพระอนาคามีและความรักในระหว่างเพศไม่มี ตรงความไม่พอใจด้วยความจริงใจไม่มี หมดกัน เจ๊ง เจ๊งไหม ยอมเจ๊งไหม ต่อมาถ้าจะเป็นอรหันต์ก็ตัดสัญญาอีกห้า คือรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา รูปราคะมีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌาน อรูปราคะมีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌานอันนี้ความจริงไม่หนัก เมื่อคนขั้นนี้แล้วมีปัญญาสูงแล้ว เขาไม่หลงในรูปฌานแน่เพราะเป็นพระอริยเจ้า ถ้าหลงในรูปฌานและรูปฌานก็ไม่ใช่พระอริยะใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องตัดมันตัดเอง ต่อไปก็ตัดมานะการถือตัวถือตน คนจะมีสภาพเช่นใดก็ตามถือว่าเขากับเราเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน เรากับสัตว์สามารถคบกันได้สัตว์ก็เกิดเราก็เกิดสัตว์ก็แก่เราก็แก่สัตว์ก็ป่วยเราก็ป่วยสัตว์ก็ตายเราก็ตายมีเมตตามาก ไม่ถือตัวไม่ถือตน แล้วก็ตัดอุทธัจจะอารมณ์ฟุ้งซ่านอารมณ์ที่จะคิดว่าเราจะพักผ่อนแค่นี้แหละเป็นแค่อนาคามีก็พอแล้ว เราตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาแล้วพรหมเราก็ปณิพานต่อเราไม่คิดอย่างนี้ คิดว่าขึ้นชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่ทำให้มันหมดไป การค้างอยู่ที่เทวดาและพรหมก็ยังมีภารกิจ เราต้องเป็นคนหมดภารกิจเราไม่คิดพักที่ไหนต้องการนิพพานจุดเดียว
ของรถเมล์ทั้งหมด
นี่ตัดอุทธัจจะ ต่อมาก็ตัดอวิชชา
นั้นคือความดัน
อวิชชาพระพุทธเจ้าอวิชชาที่ก็แปลไม่รู้แต่ว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านแปลรู้ไม่ครบของท่านถูก
เพราะเขามีความรู้สึกว่าถ้าเด็ก
อวิชชาในขันธวรรคแห่งพระไตรปิฎกแยกเป็นสองศัพท์คือฉันทะกับราคะ
เป็นสอง
การตัดอวิชชาคือตัดฉันทะก่อนฉันทะคือความพอใจ
งาน
ความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกไม่มีสำหรับเรา
มาสักครู่
ราคะเห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกน่าอยู่ไม่มีสำหรับเราเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน
นี่มันทำได้ง่ายๆ
ต่อไปสังขารุเปกขาญาณก็ปรากฏ
จุดที่สองนะไม่แน่
นั่นคือมีอารมณ์วางเฉยมันเฉยในร่างกายของเรา เฉยในร่างกายของบุคคลอื่นเฉยในร่างเฉยในวัตถุต่างๆคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างธรรมดาเกิดมาในโลกมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น
มีความดัน
มีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นในที่สุดมันจะเป็นยังไงก็ตามธรรมดาของมัน เราจะทนอยู่กับมันแค่มันตายถ้าทุกขเวทนาเกิดขึ้นถือว่าเกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ช้ามันก็พังมันพังอะไรแล้วปณิพานนั้นนี่อารมณ์อรหันต์
กรณีที่มีความดันจะมีการ
อันนี้ว่ากันตามแบบที่ว่าเมื่อกี้นะ
เป็น
อันนี้วิธีปฏิบัติจริงๆเขาไม่ทำอย่างนั้น
เนื่องจาก
วิธีปฏิบัติจริงๆทำให้ได้พระโสดาบันก่อน
คือกระปุก
การเป็นพระโสดาบันเนี่ยยากกว่าเป็นอย่างอื่น
ทั้งนี้จากการ
เพราะเป็นของใหม่
โรคปัจจุบัน
ความรักในระหว่างเพศก็ดีความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีมันมั่วตัวใช่ไหม ยังมั่วในหัวใจมากการตัดครั้งแรกตัดยาก ถ้าอารมณ์ถึงพระโสดาบันแล้วตัดอารมณ์อรหันต์เลย พอถึงพระโสดาบันเขาตัดอวิชชาทันที แยกศัพท์เป็นสองศัพท์อวิชชาคือฉันทะกับราคะ
กำลังจะเริ่ม
พิจารณาด้วยปัญญาว่าโลกนี้น่าอยู่ไหม มีใครในโลกนี้ไหมที่มีความสุขจริง ไม่มี
ท่านก็เหนือในเรื่องนี้เองกันเป็น
ถ้ามีใครในโลกนี้มีไหมที่ไม่แก่ก็หาไม่ได้ที่ไม่ป่วยมีไหมหาไม่ได้ที่ไม่ตายมีไหมหาไม่ได้ ในเมื่อสภาพมันเป็นอย่างนี้จะเกิดจะต้องการทำไมโลกนี้อีก ถ้าต้องการเป็นเทวดาและพรหมเทวดากับพรหมที่ไม่จุติมีไหมก็ไม่มีอีก ดินแดนที่มีความสุขเที่ยงแท้แน่นอนจริงๆคือนิพพานเราต้องการนิพพาน ฉันทะนะ มาราคะมนุษย์โลกสกปรก เทวโลกกับพรหมโลกตายเป็นไม่ต้องการเราต้องการนิพพาน ทำอย่างนี้แล้วก็รักษาอารมณ์โสดาบันไว้ใช้สมาธิให้ทรงตัวนับลมหายใจเข้าออกให้จิตทรงตัว แล้วก็ใช้สัพพนาว่านิพพานสุขขัง อันดับแรกขึ้นพุทโธก่อนก็ได้ขึ้นพุทโธมาสบายใจแล้วต่อด้วยนิพพานสุขขังให้เราเป็นสุข อย่างนี้ถ้าเป็นฆราวาสถ้าจะตายวันไหนเป็นอรหันต์วันนั้นแล้วก็นิพพานวันนั้น ถึงนิพพานแล้วก็เลิกกันดีนะต่อไปลงอเวจีไม่ต้องพูดต่อนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานกรรมฐาน